กราบสวัสดีคนชาวราศีกรกฎและคณะกรกฎนะคะ หรือคนที่เกิดในดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์นะคะ หรือดูได้แบบทั้งคณะลัคนาและก็ราศีแบบตะวันตกแบบไทยดูได้หมดเลยหมอไม่ได้ฟิกว่าจะดูแบบไหน อันนี้เรามาเปิดไพ่ดูดวงของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎและคณะกรกฎเท่านั้นนะคะ ว่าในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อันนี้หมอจะดูเป็นดูรวมเลยทั้งสถานะโสดความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนคนมีคู่นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ให้คุณเอาไปสลับพลังงานกันเองได้นะคะ อาจจะเป็นแค่บางช่วงบางตอนเท่านั้นของชาวราศีกรกฎนะคะ ไม่ได้ฟิกว่าจะเป็นดวงของคุณส่วนตัวเพียงคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นดวงของคนอื่นๆ ที่จะเป็นชาวกรกฎคนอื่นๆก็ได้นะคะ อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นดวงของคุณเพียงคนเดียว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้ชาวราศีกรกฎและคณะกรกฎได้ดูแบบนี้ได้ต่อเนื่องทุก ๆ เดือน และก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับแม่หมอน้ำอ้อยได้อัดคลิปอัปเกรดให้ชาวราศีกรกฎได้ดูแบบนี้ได้ทุก ๆ เดือนเช่นกันนะคะ มาค่ะ เรามาดูว่าชาวราศีกรกฎและคณะกรกฎความรักความสัมพันธ์ในช่วงเดือนสิงหาคม 2565 นี้คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ Six of Swords 6 ดาบค่ะ The Star ค่ะ 3 ดาบค่ะ เกิดอะไรขึ้นคะชาวราศีกรกฎ The Strength 10 เหรียญว้าว ว้าว Ace of Cup ขอขยายไพ่ของ 6 ดาบ 6 ดาบคืออะไรคะ 6 ดาบ ขอขยาย 6 ดาบให้ชาวราศีกรกฎค่ะ 6 ดาบคือ The Emperor นะคะ ขอขยายของ The Star อีกใบแล้วกันนะคะ The Star The Star คือราชินีเหรียญนะคะ โอเค ชาวราศีกรกฎและคณะกรกฎหมอเห็นว่า คุณอาจจะเดิน ออกไปจากความสัมพันธ์ที่คุณเคยรัก คุณเคยจริงใจ คุณเคยมอบความปรารถนาดีทุกๆ สิ่งทุกๆ อย่างให้กับคนคนนี้แล้ว ผู้ชายและผู้หญิงคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่ดีมีตำแหน่งดี อาจจะเป็นข้าราชการเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นบุคคลที่อยู่ในองค์กรรัฐใหญ่ ๆ ก็ได้ ที่มีบริวารมีลูกน้องเยอะๆ The Emperor คนนี้นะคะเขามีเงินมีหน้าที่มีการงานที่ดีมีตำแหน่งที่ดี เขาอาจที่จะบ้างานนะคะ เขาอาจที่จะไม่ได้สนใจคุณหรือคุณอาจจะเดินทางออกไปใน จากชีวิตของเขาแล้วค่ะรู้สึกว่าคุณมันเหนื่อยมันเพลียมันท้อมันแท้มันล้านะคุณเคยมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขานะคุณรักเขามากนะที่หมอเห็นนะชาวกรกฎ นะที่นี่หมอเห็น The Star ขยายกับไพ่10เหรียญนะคุณอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วหรือเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวก็ได้นะคุณเป็นคนที่เป็นของความโดดเด่นคุณอาจจะมีความหวังก็ได้คุณอาจจะมีความหวังมีการเยียวยาหัวใจตัวเองนะอาจที่จะหันกลับไปหาครอบครัวหรือ คุณอาจที่จะไป move on เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่องชีวิตของตัวเองไปแล้วนะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้มันมีความสมดุลในชีวิตก็ได้นะเพราะว่าคุณรู้สึกว่าคุณรอคอยเขามันรู้สึกว่ามันมีแต่การรอคอยนะมันมีแต่การ ที่รู้สึกว่ามันจะไม่ได้ดั่งใจของตัวเองนะมันรอคอยนานนานเกินนะคุณก็เลยอยากจะไปปรับเปลี่ยนปรับปรุงหรือว่าไปเปลี่ยนแปลงชีวิต move on ชีวิตให้เป็นพลังงานของตัวเองให้มันมีความสุขความสมหวังเกี่ยวกับครอบครัวกับเงินกับงานกับชีวิตกับครอบครัวที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยความพรั่งพร้อมกับชีวิตของคุณได้นะแบบนี้นะเพราะว่า3ดาบเนี่ยหมอเห็น The Strength มันมีการควบคุมกันนะ3ดาบตัวเนี้ย มันอาจจะมีใครมาคอยควบคุมให้พวกคุณได้ไม่ได้สมหวังนะ อาจจะเป็นคนของเขาหรือคนของคุณก็ได้นะมันรู้สึกว่ามันมีการควบคุมการ control การ จัดแจงจัดระเบียบกฎเกณฑ์เกินไป นะกฎเกณฑ์เกินไปจู้จี้จุกจิกเกินไป รู้สึกว่ามันอึดอัดใจนะก็เลย คุณหรือเขาก็ได้ที่หันออกมาแล้วออกมาจาก ความรักครั้งนี้แล้วก็ได้มันเป็นสามดาบนะมันเป็นสามดาบ ทีนี้หมอก็เลยเห็นว่า ชีวิตของชาวกรกฎเนี่ยนะคะมันมีพลังงานที่มันจะไปต่อกันได้อยู่นะคะให้พวกคุณเจรจาแล้วก็หันหน้าเข้าหากันดีๆคุยกันดีๆเจรจากันดีๆนะ คุณอาจจะได้ไปต่อเป็นความรักที่มันดีได้อยู่นะ โอเคก็ขอจบคลิปของชาวราศีกรกฎและลัคนากรกฎเพียงเท่านี้อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์กับแม่หมอน้ำอ้อยเข้ามาได้เลยนะคะปรากฏที่หน้าจอแล้ว POK 2355นะคะ ID Line หรือจะโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับแม่หมอน้ำอ้อยด้วยนะคะสำหรับเดือนสิงหาคม 2565 นี้แม่หมอขอลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Moscow washed away dead deeds of people.